สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ มื้อนี้อู๋นำไชยกับอ.นำโชคกะมาตามแนวทางตัวเลข ส.สนามบินน้ำเด้อครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ท่งไฮ่ท่งนาเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เมื่อคืนฝนตกนี่เนาะ อ.นำโชค
แม่นค่ะ
ฝนตกสุดยอดเลยครับ ตกแต่มื้อวานแล้ว ตกหนักครับ พายุเข้า จักสิออกมื้อใดล่ะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้
พายุบ่
พายุ ฝนตกดีขนาด แต่ว่าคัน อ.นำโชคออกมื้อใดก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เด้อครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ ส.สนามบินน้ำวิ่งล่างสองตัวใบม่วงเด้อครับท่านผู้ชม ใบม่วง เพิ่นให้ 6 กับ 5 งวดบ่หัน เข้า 5 เต็มๆ ครับท่านผู้ชม 58 ตรงๆ เข้าล่างเนาะครับ นี่แหละครับ ก็พิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพื่อได้โชคได้ลาภ มันมานำกันครับ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี่ครับ ผมก็มาเกินหัวหม่อนอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะพา FC ลงไปเบิ่งวัดอยู่ครับ ถ่ายวิวอยู่วัด หลังบ้านอู๋นำไชยบ่ได้พาทุกท่านไปโดนแล้ว เปลี่ยนธรรมชาติแหน่ นี่แหละครับ คลิปนี้มา อ.นำโชคมาเกินหัวม่วน ชมวิวบรรยากาศยามมื้อเช้าก่อนเนาะ
ค่ะ
เป็นไงเลขลาวพ่อใหญ่ สุดยอดบ่
เข้าค่ะ
เข้า 85 เลขออก 58 ครับ เข้าตัวกลับตรงๆ ไปเลย ถ้า FC ท่านใดซื้อตัวกลับก็ดีใจนำเด้อครับผม ขอให้มันๆ นำกันครับ งวดนี้มาได้แท้ครับ สำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เดินดีเนาะ อ.นำโชค
ค่ะ
รอเบิ่งเพิ่นจะเข้าอีกบ่ นี่แหละครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยก็ตามให้ FC ทางช่องอยู่ตลอดนี่แหละครับ ถึงแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆ พิจารณาเบิ่งนำกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็ ส.สนามบินน้ำครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับ ป่าเขาเขียวๆ ครับผม กับป่าอ้อย อ.นำโชคอยู่ทางบ้านเป็นจั่งใด ฝนตกดีบ่
ตกคือกัน
ตกคือกันครับ มันแล้วไปคิดว่า
แล้วแล้วค่ะ
เสร็จแล้วแล้ว เหลือแต่ปลูกมันครับ ปลูกเขาเจ้าก็คาเดียวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าใช้รถปลูกเอา บ่ได้ย่างปลูก นี่แหละครับ เฮ็ดคาเดียว ตอนอู๋นำไชยไปเสียหญ้า เขาเจ้าปลูกมันก็เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด ผมเสียได้สองสามคลอง เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้ว บ่ นำโชค
แม่นค่ะ
เร็วขนาดครับ ปลูกมันนี่สุดยอด สายจวด เอานั่งกระบะรถไถ นี่แหละครับ บรรยากาศดี ฟ้าครึมๆ เบิ่งหนองน้ำพร้อมเนาะครับ ครับ กกไม้ป่าธรรมชาตินี่แหละครับ สุดยอดอีสานบ้านเฮา ตามด่วนๆ ครับ ส.สนามบินน้ำ มาช้าแต่มาชัวร์ครับผม นี่แหละครับ ลุยกันต่อ มีหลุดมีเข้าครับ แต่งวดนี้เพิ่นเข้า เดี๋ยวผมจะเอางวดเก่ากับงวดใหม่ สถิติใบม่วง อยู่ในโทรศัพท์ที่ผมแคปไว้มาให้ FC ทางช่องเบิ่งเด้อครับผม เพื่อเป็นหลักฐานให้ FC เบิ่งอย่างมั่นใจว่าเคยเข้าอีหลี จั่งสิได้ตามงวดนี้ ถ้าทุกท่านยังบ่มั่นใจ กะ ซ่อมๆเบิ่งหรือว่าจดไว้ถ้าเบิ่งเอาก็ได้ครับ แต่ FC ท่านใดมีเลขมักอยู่ในใจ อยากมาจับคู่กับเลขวิ่งใบม่วง ส.สนามบินน้ำนี่ก็จัดได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ด่วนๆ ขอเกริ่นหัวม่วนจักคราวก่อนเด้อครับผม นี่แหละครับ บ่ได้พา FC ลงมาย่างเบิ่งชมวิวทุ่งนาโดนแล้ว นี่แหละครับ ป่าเขาเขียวๆเนาะครับ อาจจะมืดแน่เด้อครับ บางช็อต ฟ้ามันครึ้มครับ แสงบ่ได้ปรับให้ไปตลอด นะครับ ป่าข้าวเขียวๆ เขียวขจี อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะครับ บ่มีวิวหม่องใดสิอัดอีกแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ไปไสก็บ่ได้ ไปยากหาวิวครับผม เพราะว่าเอานำโชคท้องใหญ่อยู่ ช่วงนี้ก็อยู่นำกัน เบิ่ง คอยเบิ่ง ดูแลเบิ่งว่าจะเป็นอาการแบบใด เดี๋ยวรอเบิ่งมื้อออก สิอัปเดตให้ด่วนๆเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศมื้อนี้สุดยอดเลย เป็นไงแน่นอนครับ ทางบ้าน FC ฝนตกดีบ่ครับ อยู่ทางนี้ตกจนว่าสาสิล้นแล้วครับท่านผู้ชม ปลาก็อยู่ห้วยใหญ่ก็หลุดเข้ามายังดีครับ แต่ยามมื้อคืนมีคนมาลักใส่เอาตลอด นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็เกริ่นหัวม่วนโดนแน่เนาะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออู๋นำไชยเด้อครับ ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านครับ เดี๋ยวสิปรับปรุงแก้ไขให้ครับ คลิปแรกเอา ส.สนามบินน้ำไปซะก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิป 2 คลิป 3 จะตามต่อเนื่องกันมาทีหลังครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ ผมจะพาไปนำเสนอตัวเลข ส.สนามบินน้ำวิ่งล่างใบม่วง 2 คู่ เน้นตัวหนึ่งรองตัวหนึ่งครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ เอาครับ มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ ส.สนามบินน้ำครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 วิ่งล่าง 4 รอง 5 ครับ นี่คืองวดใหม่ล่าสุดไปเลยเนาะครับ เบิ่งจากวันที่กะสิรู้เนาะครับท่านผู้ชม มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งงวดเก่านะครับ ว่าเพิ่นเคยเข้าอีหลีบ่ นี่แหละครับ งวดเก่า นี่ครับท่านผู้ชม งวดเก่าตัวเดียว เน้นที่ 6 รองที่ 5 เข้า 5 ตัวรอง 58 ตรงๆ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขวันที่ 16 กันยายนนะครับ นี่คืองวดเก่าวันที่ 16/9/68 นี่คือเดือนใหม่วันที่ 1 ตุลา 1/10/68 ครับ 4 กับ 5 ครับ แม่เงี้ยมักตัวใดงวดนี่คิดว่า เลขวิ่ง
หาย
มักหาติ
มักหา
โอ้หาจะมาอีก ฝันบ่แม่ใหญ่ซุมื้อนี้
ฝันกับฝันว่า นั่นปานใด
ฝันก็ฝันบ่ดีปานใด
ฝันว่าอยากดีว่าอยากแก่
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าหมากัดแหม
ฝันว่าหมากัด
หมาฝันว่าหมาดำกัดมือกับ จับโยนลงน้ำอยู่ดอกว่าจับลงหมาโยนลงน้ำอยู่
โอ้ จับหมาโยนลงน้ำอยู่
เออบัดนี้ก็ หนีมามันก็ยังย่ำมาอยู่ขาเอาแส้ฟาดอันมันก็เลยหนี
โอ้หมาดำคือบักบัวขาวนี่ติ
ฝันไปเอออันคือบักบัวขาวนี่ล่ะเฮ้ยแม่นหมาอันหยอกหมากัดมือเฮาฝันไปนำก็บ่จักหั้นนะ
อืม
อันมันฝันบ่เป็นตัวเลขตัวหยังก็เลยบ่อยากเว้า
ฝันตาย้านโพด
เออฝันเป็นตาย้านโพด
ฝันไปไสอีกบาดนี้คิดว่า คือว่าเห็นวัวเห็นควายใหญ่ดำดำ
ฝัน ว่าไปอั่นหาควาย หาควายอันมัน เสีย ก็ไปเห็นอันอยู่ในป่าบึ้นบึ้นอยู่ก็เลยขึ้นมา
ตัวดำดำใหญ่ๆเลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้
อันอยู่ในป่าโหนมน้ำโหนมน้ำอยู่ก็ให้มันอยู่หั่นล่ะไปเมียว่าซั่นเว้ากัน
อืม นี่ล่ะความฝันครับท่านผู้ชมของแม่ใหญ่
ว่า
เอาส.สนามบินน้ำแม่ใหญ่มักหาแม่นบ่
มักหา
มักหานี่ล่ะครับ งวดวันที่1ตุลาคม68งวดว่างหันเข้า58ตรงๆงวดนี้แม่ใหญ่มักหาสิบ่มาหาอีกติบัด
จักมัก
เอาต้องลองเบิ่งครับท่านผู้ชม รอลุ้น อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับแนวทางตัวเลข พิจารณาเบิ่งนำกันครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานครับผม นี่แหละครับ มักกะจัดไปเลย4กับ5นี่ครับ อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้ครับ ลองเบิ่งครับส.สนามบินน้ำ นี่แหละครับงวดเก่าก็ตรงๆไปเลย งวดนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็ส.สนามบินน้ำครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับผม งวดนี้ครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ